และตอนนี้นะคะ เราและทีมงานนะคะกำลังจะลงไปแผนก วี ดี คิว ไอ นะคะ เพื่อไปตรวจรับรถ HILUXTRAVO โฟร์ Track นะคะ ตอนเดียวกระบะตอนเดียวเพื่อที่จะมาเตรียมส่งมอบนะคะ Hilux ตอนเดียว โฟร์ Track นะคะ ไป คันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งสั่งจองเข้ามาได้เมื่อวัน วันศุกร์นะคะ พอลูกค้าเห็นรถ ในโฆษณานี่ก็โทรเข้าโชว์รูมเราเลยนะคะ ก็ จองแล้วก็บอกว่าขอรับรถเลยนะคะ แล้วพอดีเราเช็ครถแล้วก็รถเรามีพร้อมส่งมอบด้วยนะคะ เราก็เลยไม่รีรอนะคะ ก็รีบรับจองมาก็รีบแต่งรถให้ลูกค้านะคะ ส่วนคันที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นรถทดลองขับนะคะ ซึ่งตอนนี้เรานำมาติดฟิล์มอยู่ ซึ่งตอนนี้ติดฟิล์มใกล้เสร็จหมดแล้วนะคะ รถติดฟิล์มเสร็จแล้วคาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าจะถ้าลูกค้าเข้ามาที่โชว์รูม walk in เข้ามาก็น่าจะสามารถทดลองขับได้นะคะ นี่คันนี้นะคะ ตอนเดียว four wheel drive นะคะ four wheel drive นะคะ สองจุดแปด นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะคะ สองร้อยสี่ แรงม้านะคะ เป็นชื่อรุ่นว่าเกรดรุ่นว่า Standard โฟร์ Track โฟร์ Trek นะคะ โฟร์ Trek Trek T R E X T โฟร์ Trek นะคะ รถคันนี้เหมาะกับใครนะคะ รถคันนี้ก็เหมาะกับเจ้าของกิจการนะคะ ที่จะนำไปต่อเติมเสริมในธุรกิจของคุณลูกค้าแล้วก็เกษตรกรนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ เป็นเจ้าของได้ง่ายนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวราคาจะถูกลงกว่าราคาที่แต้มแจ้งนี้ เจ็ดพัน บาทเลยนะคะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติออโต้ก็จะเป็นราคา แปดแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะคะ สวยไหม สวยเนาะ ดูมันแบบ เท่ดูบึกบึก บึกบึนพร้อมลุยงั้นเถอะ ตัวนี้พร้อมลุยเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องว่า เอ้ย เครื่องยนต์ สองจุดแปด มันจะกินน้ำมันไหมนะคะ เพราะว่าเขามีการปรับจูน อี ซี ยู ใหม่นะคะ ให้มีความประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ แล้วก็สมรรถนะการใช้งานก็ไม่ใช่ว่าด้อยไปกว่าในรุ่นเดิมแต่อย่างใดนะคะ มีแต่ดีขึ้นด้วยในเรื่องของช่วงล่างนะคะ จุด เชื่อมยึดต่างๆนะคะ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับห้องโดยสาร แล้วก็การทรงทรงตัวนะคะ เพิ่มขนาด ชุดคอพวงมาลัยนะคะ เพื่อเสริมความมั่นคงช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ควบคุมรถง่ายอย่างแม่นยำ แล้วก็ตอบสนองดีนะคะ ใช้แหนบ ห้า แผ่นด้วยกันนะคะ รับประกันได้เลยว่ารองรับการบรรทุกหนักได้ดีแน่ๆนะคะ สำหรับรถ Standard โฟร์ Trek ของเราคันนี้นะคะ สวยเนาะดูยังไงก็แหมมันสวยจริงๆเลย TROVO นี่ต้องยอมรับจริงว่าตีตีตีตลาดกระจุยแน่แต่ว่านะในในมุมมองของแต้มส่วนตัวนะคะ ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานก็มีมาให้ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกหลังนะคะ ไฟส่องสว่างเวลากลางคืนนะคะ ไฟหน้านะคะ ปรับระดับได้ กระจกหน้าต่างปรับไฟฟ้า พร้อมระบบ Jam Protection นะคะ ป้องกันการหนีบนะคะ กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ นี่นี่ชมหน้าน้องผู้ขายดูท้องฟ้าเราก่อนนะคะ โอ้ท้องฟ้าไม่น่ารอดฝนน่าจะลงมาอีกแน่นะคะ ในผู้ส่งมอบรถ HILUXTRAVO คันแรกของโชว์รูมเรานะคะ น้องซีนนั่นเองนะคะอ่าเรามาต่อกันด้วยเรื่องอ่าอุปกรณ์นะคะ จอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ระบบ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ แล้วก็วิทยุจอสัมผัส แปด นิ้ว สี่ ลำโพงนะคะ ตัวนี้ พูดได้ง่ายว่า ออปชันมาเต็มนะคะ ระบบเทคโนโลยีนะคะที่ช่วยในการควบคุมรถให้ดียิ่งขึ้นขับขี่ง่ายก็คือ Dynamic Cloud นะคะ มาเต็มจริงช่วงล่างนุ่มหนึบแน่นอนเกาะถนนดีตัวถังใหญ่แข็งแกร่งทรงตัวดีแกนพวงมาลัยใหญ่นะคะยางรองแท่นเครื่องใหม่เบาะดีไซน์ใหม่นั่งสบายอกกระชับสรีระแน่นอนนะคะ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะแต่อยากจะเชิญชวนนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาร่วมงานเปิดตัวของเจ้ารถกระบะ HILUXTRAVO ใหม่ที่โชว์รูมโตโยต้ากาญจนบุรีทั้ง สาม สาขาเลยนะคะ ใกล้ที่ไหนก็สะดวกที่ไหนก็แวะที่นั่นได้เลยนะคะ ยังเรามาคุยกันต่อในเรื่องว่าลูกค้าจะได้อะไรนอกจากตัวรถ แล้วก็สเปคใหม่เทคโนโลยีใหม่นะคะ เราโตโยต้าเราเนี่ยมีระบบ T-Connect ด้วยนะคะ Find My Car นะคะ สามารถค้นหารถเราได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Toyota Care พี เอช วาย ดี ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ขับดีมีส่วนลดให้นะคะ แล้วก็มีโปรแกรม ที ซี เอฟ อาร์ Plus นะคะ ขยายระยะการรับประกันคุณภาพได้สูงสุด แปด ปี หรือว่า สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลนั่นเองนะคะ อ่าสำหรับเจ้า HILUXTRAVO นี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์แล้วแต่คิดว่าน่าจะเป็นที่รักใคร่ของคนที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียวรถแคปนะคะ หรือว่าเป็น สี่ ประตูนะคะ ตอบโจทย์ได้อย่าง ง่ายดายเลยทีเดียวนะคะแบบโอ้ได้รู้สึกว่าได้รับกระแสอย่างดีมากลูกค้าเต็มโชว์รูมทุกวันเลยนะคะในช่วงนี้นะคะ ก็รีบนิดนึงนะคะ จับจองเป็นเจ้าของจองก่อนก็ได้ใช้รถก่อนนะคะ อ่ามามาอันนี้ก็ น้องที่ปรึกษาการขายนะคะ ก็ขับรถขึ้นมาเตรียมในณจุดส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้ามาแล้วก็จะทำพิธีการส่งมอบกันได้ในลำดับถัดไปนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้มาเที่ยวที่โชว์รูมโตโยต้ากาญจนบุรีทั้ง สาม สาขาได้เลยนะคะ มาทดลองขับรถกันนะคะ ทดลองขับมีของที่ระลึกให้ด้วยนะจ๊ะ